สวัสดีค่ะ Patcharin Meunphet ที่ปรึกษาการขายบริษัท Nissan ออโต้แกลเลอรี่วีมอลสาขารามคำแหงนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดในเรื่องของคำมั่นสัญญาที่ทาง Nissan ให้ไว้กับลูกค้านะคะ หรือที่เรียกว่า Nissan Customer Promise นะคะ ก็คือจะมี สี่ ประการด้วยกันนะคะ ที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความประทับใจนะคะ ในการบริการหลังการขายของ Nissan นะคะ แล้วก็จะมีผลต่อเนื่องของการซื้อรถคันใหม่เลยนะคะ ก็คือข้อหนึ่งนะคะ คือการประเมินงานซ่อมให้ลูกค้าก่อนที่ลูกค้าจะตัดสินใจว่าจะซ่อมจะรับงานประเมินตัวนี้ไหมนะคะ ก็คือลูกค้านำรถเข้าศูนย์เพื่อซ่อมนะคะ ทางช่างของเราเนี่ยก็จะนำราคาประเมินมาให้ลูกค้าดูก่อนนะคะ แล้วก็ให้ลูกค้าตัดสินใจนะคะว่าประเมินราคาตรงนี้พอใจหรือยังนะคะ ก็ลูกค้าจะได้ตัดสินใจก่อนนะคะว่าจะซ่อมหรือไม่นะคะ ข้อสองนะคะ ก็คือการซ่อมและการการหลังจากที่ซ่อมเสร็จแล้วก็คือการซ่อมของเราเนี่ยจะรับประกันงานซ่อมและอะไหล่ให้ลูกค้านะคะ ก็คือ หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าก็หายห่วงได้เลยนะคะ กับงานซ่อมของทาง Nissan ของเรานะคะ แล้วก็ข้อสามนะคะ ถ้าหากว่ารถของคุณลูกค้านะคะ มีการซ่อมต้องจอดที่ศูนย์เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีรถใช้นะคะ ก็คือทาง Nissan ของเราก็จะมีรถสำรองให้ลูกค้าได้ใช้ฟรีเลยนะคะอ่าแล้วก็จะเป็นข้อสี่ อุ่นใจได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหน เรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ทั่วประเทศเลยนะคะ คุณลูกค้าหายห่วงได้เลยนะคะ ถ้าออกรถกับเราแล้วกังวลว่าการบริการหลังการขายจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้หายห่วงได้เลยกับ สี่ คำมั่นสัญญาของ Nissan นะคะ Nissan Customer Promise นะคะ อุ่นใจได้เลยนะคะ กับคำมั่นสัญญาตรงนี้นะคะ ที่เรามอบไว้ให้กับ Nissan กับลูกค้า Nissan เพราะว่าลูกค้า Nissan นะคะ คือคนสำคัญของเราค่ะ ขอบคุณมากค่ะ